เราจะพา เพื่อนๆทุกคนมาชมวิธีการอัด เพลาออกจาก ตัวแผงเบรกนะครับนี่ฮะ
เนี่ยคุณ
เราต้องสร้าง
จับเข้าข้างเลยจับ
จิกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาใส่แท่นอัดแบบนี้นะครับ
เอาเข้าข้างออกก่อน
พออัดออก เราก็จะเห็นลูกปืนด้านใน ของรีโวลูกปืนจะเป็น ลูกเดียวแต่สองตลับหันหลังชนกันนะฮะ นี่ครับเขาก็
อ่ะเอาเข้าหน่อยอย่างนี้ เดี๋ยวเอาออกได้
เราอัดเอาเพลาออก
เอาเข้าก่อนก่อนก่อนแป๊บอะ เอาเข้าข้างเข้าก่อน
<laughs> เอาไม่ออกครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะพอเวลาเราอัดออก
เออ
ถ้ายังไม่ได้อัดออก
อ่ะ
หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม พอเราอัดออกแล้วก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ฮะ นี่เอาออกมาเลย เราต้องใช้ไฮดรอลิกอัดนะฮะถึงจะออกนะครับ ไม่ใช้ไฮดรอลิกนี่โหย ตีกันแถมเบรกแผงเบรกแทบจะพังยังไม่อยากจะออกเลยนะฮะอืม นี่ครับโอเค เราอัดออกเพื่อเราจะเอาแผงเบรก นะฮะแผงเบรกก็คือตัวนี้ชิ้นนี้นะครับ เอาไป ทำเป็น เพลาลอยจานเบรกเดิมได้นะครับแผงเบรกของรถเดิมๆก็จะประมาณนี้เลย สวยงาม